สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบผมครับชาเชี่ยวชาญครับกับแนวทาง 3 ตัวนะครับในค่ำคืนนี้เลยครับที่ชอบนะครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะมาจอยในกลุ่มนะครับ อยากจะมาเข้าชมรมนะครับครอบครัวฟุตบอลด้วยกันก็อย่าลืมครับที่ทางด้านบ้านเขียวครับ CH09 นั่นเองครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะ วันนี้ครับตัวแรกนะครับมองไปที่ทางด้านศึกโคปาอิตาเลียครับนะครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานกับทางด้านอูดินิเซ่นะครับคู่นี้ผมชอบทางด้านอินเตอร์มิลานครับหน้าบ้านครับผมเชื่อว่า2ตุงหน้ามานะครับส่วนนะครับคู่ที่2ครับไปทางด้านยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นทางด้านนะครับราปิดเวียนนาครับจากออสเตรียนะครับพบทางด้านโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กครับคู่นี้นะครับผมชอบทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นทางด้านไฮเดนเฮลครับจากเยอรมันครับเปิดบ้านครับพบทางด้านเซนต์กาเลนจากสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้นะครับผมชอบทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านเซนต์กาเลนนะครับ สรุปครับวันนี้ครับ3ตัวในค่ำคืนนี้เลยครับก็มีทางด้านอินเตอร์มิลานครับตัวที่2ก็จะเป็นทางด้านโคเปนเฮเกนครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นทางด้านเซลกาเลนครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ